อันนี้ถ้าเล่นของเก่าก็โทรมานะครับผมสามารถรับได้
เมื่อแวะเอาไอ้ของนี่
รับสายได้ แล้วลูกพี่สวัสดี
สวัสดีครับผม
ถ้าเล่นของเก่าก็สามารถรับสายได้เป็น ร้อยสายนะครับผมก็โทรมาถามกันทุกวันนะครับทุกวันนี้ก็มี
นี่เอาไว้มานี่ไง
4-5 สายทุกวันนะครับ
ขอนี่ไว้
โทรมาผมก็รับสายนะครับให้คำแนะนำได้ทุกคนนะครับผม ก็กดถูกใจให้ผมผมก็ รับแค่กดถูกใจครับผมก็รับแล้วผมก็ นี่นะผมก็
หรือว่ายังไม่มาเนี่ย
บอกทุกคนนะครับผมก็บอกว่าทั้งเรื่องบอร์ดเรื่องอะไรนะผม บอกทุกคนไม่ถือว่าสอนกันนะครับถือว่าบอกกันเฉยๆว่าแนะนำกันเฉยๆว่าตัวไหนมันได้ตัวไหนคุณเล่นได้ตัวไหนเก็บไว้ตัวไหนขายไปนะครับผม โทรมาถามได้ครับเนี่ยวันนี้ทุกวันนี้ก็มีวันละ โอ้ก็จะ10-20 สายได้แต่ยังรับได้อีกนะครับผมมันน่าจะมีคนโทรมาถามผมมากกว่านี้นะ มันน่าจะมีมากกว่า10สายนะครับผมมันน่าจะมีมากกว่า10คนนะโทรมาถาม เพราะว่าปกติ
ไปวันเดียวเหรอ
ไอ้ช่วงแรกๆจะมีคนโทรมาถามประมาณสัก10-20 คน
วันเดียว ไปกี่วันไปวันเดียว
แต่ตอนนี้
ผมอ่ะ
ก็เหลือน้อยแล้วคนโทรมาถาม
ก็ 3กับวันนี้มา
ก็ไม่รู้เขาเก่งก็ได้วิชาไปแล้ว
ที่ไปอยู่
เขาก็เงียบหายเลยนะครับผม
ไปทำงานแค่วันเดียวอะ
คุณโทรมาถามผมก็บอกคุณอ่ะ ผมก็บอกคุณ
ไปวันหนึ่งกลับอีกวันหนึ่งทำงานวันหนึ่ง
บอกคุณซื้ออะไรอะอะไรควรเก็บอะไรควรแบบ อะไรควรเก็บไว้นะครับ นี่ลูกพี่ใหญ่ นี่ แกะแล้วชวนแกะมอไซค์อีก นี่ <laughs> มอไซค์ไม่ได้ชวนแกะเลย อันนี้เล่นบอร์ดนะ ผมก็ดู ผมดูทุกคนนะครับนี่ไอ้ทุกคนที่โทรมาผมให้คำแนะนำทุกคนครับเพราะว่าแบบฟรีด้วยผมอ่ะไม่ได้คิดตังค์กับคุณเลย โจ ไม่ได้คิดตังค์ครับไม่ได้คิดตังค์ไอ้ที่ โอนมาให้200-300ก็เอาครับผมโอนมาให้ผมก็เอาแหละ เพราะว่าแบบแนะนำไปแล้วอ่ะคุณขายได้คุณก็ ให้ผมผมก็ ดีใจนะผม ก็เป็นคนที่มีกิเลสตัณหาเหมือนพวกคุณนะคุณจะมาให้ผม100-200ผมก็ดีใจให้50 บาทผมก็ดีใจแล้ว อันนี้แนะนำคุณได้นะซื้อของได้นะผม จะไปคุยของที่ไหนก็ได้นะครับจะเปิดประมูลยังไงก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะ แต่ผมก็จะทำไป
โอเคครับ โอ้อาจารย์หนึ่ง
ทำราคาไว้ให้
ชื่ออะไรนะ
จะทำราคาไว้ให้
ชื่ออะไรนะ หนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่
อืม
น้อง
น้อง ครับ
น้องหนึ่ง
น้องหนึ่งครับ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 
มานานเนี่ย
อันนี้ผม
2 ชั่วโมงได้
ไม่ได้ออกมานานนะ
2 ปี
ดูแลทุกคนครับผมดูแลทุกคนโทรมาถามได้ครับ
ออกมา 65
โทรมาถามได้
ออกไทยปี65
โทรมา
เนาะ
ไม่ต้องโอนตังค์ให้ผมนะไม่ต้องแบบผมถามผมแล้วโอนตังค์ให้ผม100 200อย่างเงี้ยผมไม่เอาค่าแนะนำครับผม
ออกมาที่ประตูชัยอ่ะ
แต่ไอ้ที่โอนตังค์มาให้ผมก็เอาไง เออ แต่แบบจะอยากบางคนลูกค้าอยากโอนตังค์มาให้ก็เอา
รถแต่เมื่อกี้ รถเนี่ยแซดเลยนะ
เอาเพราะว่าผมก็ซื้อของเหมือนกัน ผมก็ทำเหมือนพวกคุณนั่นแหละ
GC อ่ะ
แค่อยู่กันคนละภาคเฉยๆเราไม่อยู่ใกล้กัน
500
ถ้าอยู่ใกล้กันเราก็
500 ยี่ห้อ
ก็เนี่ยผม
จะตามแหละ
<laughs> บอก
200
จะบอกว่าธุรกิจผมสดใสไม่ได้สดใสหรอกครับผมก็ทำงานด้วย
SR แต่ มันมีรุ่น limited นะ
ผมก็ลำบาก เออ ผมก็ลำบากนะคุณก็
SR
ดูเอานะครับผมนี่ลง YouTube เลยนะ เออ ทุกคนที่มาถามที่โอนเงินมาให้ผมขอบคุณมากนะครับ ที่โอนเงินมาให้ผมซื้อเหล้ากินหมดแต่ผมอะ คุณโอนเงินมาให้ก็ดีเลยโอ้ดีไม่มีนี่
อย่าให้เสีย
ผมคุณโอนเงินมาให้ผมซื้อเหล้ากินหมดโอนเงินมาให้100 200 300อย่างเงี้ยซื้อเหล้ากินหมด
อย่างนี้ใช่ไหมที่เหนือตัว
อืม
ทั้งหมดอ่ะ
ไม่ได้
ที่ให้แล้ว
รู้สึกว่าตัวเองเป็นอาจารย์ ไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เป็นแค่คนธรรมดาเลยที่
เล่นไหมยัง น้ำเล่นไหมยัง ได้แล้ว ฮะ
เคารพ
เขาได้แล้ว
ยังพี่
ทุกคน
อ๋อ
พี่ซื้อมา 700 เมื่อกี้เนี้ย
เป็นคนธรรมดาที่เคารพทุกคนนะครับที่เคารพ
ให้เขามาส่ง
ไม่มีแล้ว
พวกคุณ อ๋อขอบคุณนะครับผมโอ้ดูแลกันไปนะครับผม
ตรงพัดลมเห็นไหมพัดลม เห็นไหมตรงเส้นดำอ่ะ
มีอะไรก็โทรถามผมได้นะตลอด24 ชั่วโมงครับผม
เพ่งดีๆ
ตอนนี้ก็มีคนโทรมา24ชั่วโมงอยู่แล้ว
เห็นไหม
นะครับผมขอบคุณครับ
ตรงเส้นดำระหว่างเคาะ
<laughs>